ทำอะไรอ่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรคะ
ถือมิลาต่อ
วันนี้ทำอะไรคะ
อืม
อ้าว
ถือ
error กันหมดแล้ว error กันหมดแล้ว
มาโรงทาน
นะคุณย่าทำอะไรครับ
มาทำโรงทานค่ะทำโรงทานน้ำ
อ่าลงทาน อ่า
แล้วก็ได้ขนมเด็ก
โอเคครับ ไม่สนแล้วคนนี้ไม่สนแล้วกินขนมคนเดียว เอาไปอยู่ตรงร่มนู่นไปอยู่ตรงร่ม
พ่อหนูไม่ชอบกินพ่อหนูไม่ชอบกรอบกรอบอ่ะ
อืม
ป้าหนูชอบกรอบกรอบ
อันนี้น้ำอันนี้น้ำของย่าแหม่มทำมา
ขายดีมากค่ะน้ำ อร่อยน้ำพันค่ะน้ำพันอร่อยไหมคะ
อ้าว <laughs>
อร่อยบอก ดึงหมุนได้ก็จ้าคุณนี่ อันน้ำแข็งอีกก็หวานนะ อาจิ้มพอกัน
อร่อยไหมลูก
สร้างโรงทานดูดิก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ เนี่ยในถุงเนี่ยเห็นไหมในถุงอ่ะเนี่ยไปทิ้งเลย ในถุงนะในถุงดำนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ถุงดำนู่น นี่ถุงดำทิ้งขยะเนี่ยเนี่ย อ่าใช่ทิ้งเลย เวลาอิ่มก็มาทิ้งนะคะ อิ่มยัง โอ้ขายดีขายดี เด็กๆขอสองแก้วเอา จะหมดแล้วเนี่ย
กินอยู่เจ้าเดียว มีอยู่เจ้าเดียวทำมา
<laughs> สีแดงหนึ่งแก้ว หนึ่งแก้วสีแดง
มันหวาน
กินไปเลยไปเลยอ่ะนานๆทีไม่ได้กินบ่อย
ยังมีน้ำอีกเยอะแยะนะลูก
<laughs> มันก็ได้ไม่เป็นไรครับ
ท่านอร่อยนะ ใช่ค่ะอร่อย แล้วป้าม
อร่อยไหมย่าทำอร่อยไหม อันเดียวบอกว่าอะไรนะ อร่อยอ่ะย่าทำอร่อยใช่ไหมโอเค
ของยายไหลของพี่แหม่มของย่าไอของย่าของ
มี น้ำมะตูมอีก สิอ่ะทำเนี่ยทำโชว์หน่อยสิ ทำเลยหมุนเอายังไง
เอา
ได้ไหม
หมวกให้ป้าก่อนลูกมา เอาหมวกให้ป้าก่อนอ่ะแล้วหนูหมุนหมุนแรงๆหมุนมาหาป้านี่
อืม ลองฝึกหมุนครับหมุนเลยโอเค
หมุนเยอะๆลูก
แรงอีก
เจ็บอ่ะ
ใช่ค่ะ เจ็บอ่ะ
<laughs>
แล้วถ้าย่า
อ๋อมันไม่มีนั่นเนาะ
ใช่
เออหมดละ
เอานิดเดียวพอค่ะ
แป๊บเดียวจะหมดละ
เจ้า
มะตูม
ร้านทองเหรอ
โอ้ ป้อนป้าแหม่มเอาไปขาย เสื้อตัวนี้คุ้นๆของยายต้ม
เจอเบบี้ <laughs> หมา หมา <laughs>
กลัวมันขาดได้
อะไรครับตกใจหมาแล้วครับลูก
ตกใจ หมาตกใจเขาจุดพลุ
หมาตกใจพลุ
คนก็ตกใจหมาต่อ
ครับพี่น้องทั้งหลายครับเจอ
เจอเลยฮะ เจอแล้วโรงทานแล้ว ตอนนี้ก็กินกันได้แล้วฮะเขาให้กินกันเลยฮะ กินได้เลยนะ <laughs>
เจ้าภาพคนนี้เขา สารทัดวะจากโรงสีตาวังหมาท่านเจ้าภาพจะ
ได้ข้าวสารหนึ่ง
ได้ บริการ แจกจากครับ เป็นถ้วยแจกกับพี่น้องเลย
<laughs> ทวดพ่อจะขึ้นไปนั่งข้างบน
ในนามของบ้านบุญเตียนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของคณะกรรมการของหัวหน้าบ้านนะครับ
ไปกับทวดเนี่ย ครับครับครับหาละ หาละหาละ <laughs>
รวมทั้งท่านเจ้าพระนายท่านเจ้าอาวาส กราบขอบพระคุณ พี่น้องสถานต่างบ้านนะครับ
ไปไปทวดเขาไปนั่งข้างบนนู่น
ที่ได้มีจิตนามาร่วมในวันนี้ นะครับบุญเตียนทุกหลังได้เงิน ปีหนึ่งเขาทำบุญร่วมกันใหญ่บุญใหญ่เจือหนึ่งนะครับเขา มีโรงทานมีบริการตั้งของ
ว้าว
เลยกดติดตามก่อน
กดติดตามแล้วตอนนี้ทำอะไรอยู่คะ
เล่นของเล่น
อืม
นั่งขับรถแบบนี้
ตอนนี้ถึงบ้านแล้วเนาะถึงบ้านทวดแล้วนะครับ
แน่นอนแบบจอยเลย
โอเค อ่ะบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย
แม่
<laughs>
ไม่